ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวและอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์ บริษัทที่จำหน่าย รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ รถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็อยู่ข้างหน้าตุ๊กคันนี้เลยเจ้า Toyota Altis 16G ปี 2017 ค่ะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยกับราคา 469,000 บาท และระยะการใช้งานมาแล้วเพียง 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกันเลย สำหรับเจ้าอัลติสในคันนี้นะคะโฉมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้ว โคมไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นโคมไฟเดิมแท้แบบ multi-reflector นะคะ ไฟเดิมแท้ของโรงงานโตโยต้าเขาเลย กระจังคู่หน้านะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ โลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ๆโตๆอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย สวยๆกันไปเลยนะคะ ส่วนของกันชนด้านล่างสวยงามค่ะ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆ มีการเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนของโครงสร้างด้านข้างนะคะ ล้อแม็กที่ลูกค้าจะได้จะเป็นล้อแม็กเดิมแท้ของโรงงานโตโยต้าเขาเลย จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ สภาพของแม็กก็สวยๆงามๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยใดๆ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาท สวยๆงามๆเลยมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยางกู๊ดเยียร์ปี 2020 ค่ะ สภาพดอกยางก็ยังสวยๆนะคะ ดอกยางยังลึกๆ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลย ส่วนของภายใต้ซุ้มล้อ สวยๆนะคะ แล้วก็ รอยโช้คยังมีรอยแต้มสี จากโรงงานให้เห็นชัดเจนค่ะ ไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่อง รับรองได้เลยนะคะว่าเจ้าอัลติสคันนี้ไม่มีการตกแต่งตัดแต่งใดๆมาแน่นอน เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ โลโก้อยู่ครบ สำหรับกระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับที่เปิดประตูค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมผ่ากลางแบบนี้เลย สวยๆ งามๆกันไปสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้นะคะ จะเป็นแบบสตาร์ทมือนะคะ กุญแจ keyless เลย มาพร้อมกับกระจกเดิมแท้ของโรงงานโตโยต้าค่ะ โลโก้อยู่ครบ ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำค่ะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำตกแต่ง ด้วยสีเบจนะคะ เบาะที่จะได้จะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลย สภาพของเบาะนะคะสวยงามค่ะ ไม่มีรอยยับรอยย่นรอยแตกใดๆเลย สามารถตรวจสอบได้ สวยๆกันไปเลย ฝ้าเพดานนะคะ สวยงามไม่มีร่องรอยการขีดเขียนใดๆ ไม่มีร่องรอยการเขียนยันด้วย ส่วนของแผงประตูนะคะ สภาพของแผงประตูก็จะสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีริ้วไม่มีรอย มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ และมีปุ่ม เปิดปิดกระจกอัตโนมัติแบบนี้เลย ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์นะคะ แบบนี้ยาวๆมาไปเลย มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้1ช่อง มาพร้อมกับลำโพงคู่หน้านะคะ1คู่ แล้วก็ลำโพงตัวเล็กๆ อีก1คู่เช่นกัน ตัวน็อตซอกประตูยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะ ตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย สวยๆกันไปเลยนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะเกาถลอกใดๆ ตัวน็อตอยู่ในสภาพเดิมค่ะ แอร์ที่ลูกค้าจะได้นะคะ ก็จะเป็นแบบแอร์กลมๆแบบนี้เลย หมุนปรับระดับรอบทิศทางได้ 360 องศา ปุ่มจะเป็นจุดปุ่ม Engine Start Stop แบบนี้เลยนะคะ สตาร์ทมือค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แบบ Multifunction สภาพของพวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอใดๆเลย มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ เพิ่มลดเครื่องเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยค่ะ ติดตั้งวิทยุเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถเล่นเครื่องเล่น AM FM ได้ ฟัง CD วิทยุได้นะคะ มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB มาพร้อมค่ะ แอร์จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนปรับระดับได้ 4 ระดับค่ะ มีที่ จุดบุหรี่ให้ 1 ช่องค่ะ สำหรับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์สวยงามแบบขั้นบันไดแบบนี้เลย หัวจับเกียร์นะคะ หุ้มด้วยหนังไม่มีสึกไม่มีหลอค่ะ สวยงามมาก ชั้นวางแก้วน้ำขวดน้ำตรงกลางให้ 1 ช่อง เบรกมือนะคะ จะเป็นแบบเบรกมาตรฐานนะคะ จับถนัดมือ ส่วนของที่พักแขนตรงกลางนะคะ จะเป็นสีเบจสีเดียวกันกับเบาะรถค่ะ ดูช่องวางของ มีช่องวางของตรงกลางให้2ชั้นนะคะ แบบนี้เลย สำหรับที่เก็บของด้านหน้าค่ะ จะเป็นเก๊ะลึกๆแบบนี้เลย มีสมุดคู่มือการใช้งานมาพร้อมนะคะ สำเนาทะเบียนรถนะคะ สำหรับเจ้า Altis 1.6G คันนี้ทะเบียน 6กไก่ผพึ่ง392 นะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ 1,598 ซีซี 125 แรงม้าค่ะ เจ้าของเดิมบริษัทอาคเนแคปิตอลค่ะ เป็นรถเจ้าของเดิมเป็นรถของหน่วยงานนะคะ รับรองได้เลยว่ารถคันนี้มีการเช็คระยะเข้าศูนย์ตามรอบแน่นอน เรามาดูส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างอ้อลืมไปตรวจดูความเรียบร้อยกันก่อนนะคะ ไฟคู่หน้าใช้งานได้ปกติค่ะ ที่กันแดดนะคะ ฝั่งผู้โดยสารมีกระจกติดมาให้ด้วย ไฟใช้งานได้ค่ะ ที่บังแดดฝั่งคนขับนะคะ พลาสติกยังอยู่เลย แล้วก็มีกระจกมาให้พร้อม ไฟใช้งานได้ปกติค่ะ มาดูส่วนของ ห้องผู้โดยสารข้างหลังกันบ้าง สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน มีสาย safety belt มาให้ 3 สาย ดูกว้างๆของขวางแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีรอยขีดข่วนรอยช้ำรอยแตกใดๆเลย พื้นพรมสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวตุ๊กเปิดให้ดู สะอาดมากเลยนะคะ มีช่องเสียบ USB ให้2ช่องนะคะ สามารถชาร์จไฟได้ กระเป๋าใส่เอกสารให้1ด้านนะคะ กระเป๋าจิงโจ้1ด้าน ฝั่งผู้โดยสารด้านหลัง สวยๆกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทกับระยะการใช้งานมาแล้ว 110,000 กว่ากิโลค่ะ ลูกค้าซื้อไปคุ้มแน่นอนเลยนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมห้องผู้โดยสารสะอาดสะอ้านน่าใช้ รับรองได้เลยว่ารถของเราไม่มีการตัดแต่งตัวถังพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน ล้อด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็ก อลลอยนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานเช่นกัน แม็กสวยๆ ยางสวยๆ ซุ้มล้อสวยๆ เรามาดูส่วนของด้านหลังรถกันบ้าง รอยเชื่อมต่อทุกอย่างแนบชิดสนิท สวยๆ งามๆกันไปแบบนี้เลย สำหรับส่วนของด้านท้ายรถนะคะ โคมไฟจะเป็นโคมไฟเดิมแท้ของโรงงานนะคะ ยังสวยๆใสๆอยู่เลย โลโก้มาครบมาเต็ม เห็นชัดเจนไม่มีหลุด ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อย กันชนด้านหลังอยู่ในสภาพสวยงาม ไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆเลย ฝั่งประตูฝั่งกระโปรงหลังนะคะ มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมยาวๆแบบนี้เลย สวยๆกันไป กระจกด้านหลังมีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้โตโยต้ากระจกเดิมแท้ เห็นชัดเจน ตอนนี้ทางบริษัทเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายหลายอย่างเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ 0 บาทสามารถออกรถได้นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพ มาตรวจสอบเครดิต มาพูดมาคุยมาดูรายละเอียดตัวรถกันได้ มาทดลองขับกันได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 หรือจะโทรมาสอบถามกับตุ๊กก่อนก็ที่เบอร์ 094-742-6035 ค่ะ สวยๆกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้ โครงสร้างทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเหลี่ยมมุมยังอยู่ครบนะคะ สีสันสดใสสวยงาม ลูกค้าสามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้นะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง ซื้อไปโอนได้ 100% ค่ะ ตัวน็อตตัวโช้ค ทุกอย่างเห็นคมๆชัดเจนนะคะ เพชรยนต์เราจำหน่ายรถมือสองมากว่า 20 กว่าปีแล้วนะคะ เรารับรองได้ว่าลูกค้าที่ซื้อไปจะต้องได้รถที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพนะคะ เรื่องของราคา รับรองได้เลยว่าลูกค้าซื้อไปจะต้องคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนเลยนะคะ สวยๆกันไปเลยค่ะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้ อย่าลืมนะคะ โทรมาพูดมาคุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-742-6035 หรือ add ID Line ตุ๊กก็ k.took23 ค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดูในส่วนของ กระโปรงหลังกันบ้างนะคะ กับห้องเครื่อง มาดูภายในกระโปรงด้านหลังกันเลยนะคะ สภาพโดยรวมก็อย่างที่ลูกค้าเห็นค่ะ กว้างๆแบบนี้เลยสะอาดสะอ้านนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางใบโตๆได้ 2-3 ใบ ได้ถึง 4 ใบเลยทีเดียวค่ะ ตัวน็อตทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ รางน้ำฝนยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีรอยสนิมขึ้น ตัวน็อตคมๆกลมๆกันไป รอยโช้ครอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ รูปทรงของเขายังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลย รอยน็อตมาครบมาเต็มค่ะ ตัวน็อตต่างๆ ตัวโช้คต่างๆนะคะ ภายใต้ฝากระโปรงเห็นชัดเจนค่ะ ทุกอย่างนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ ล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะ กระเป๋าเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูภายในห้องเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะสำหรับเจ้าอัลติส 1.6G คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 125 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ Duo VVTi ค่ะ สภาพเครื่องก็อย่างที่เห็นนะคะ แห้งๆ สวยๆ กันไปแบบนี้เลย ไม่มีคราบหยดรายเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น รอยซีลต่างๆ รอยจุดเม็ดอาร์ตต่างๆ ของโรงงานชัดเจนคมๆกันไป รอยน็อตอยู่ครบค่ะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ไม่มีรอยบิ่นใดๆเลย สวยๆกันไปเลยนะคะ ตัวปั๊มโลโก้ทุกอย่างเห็นชัดเจนนะคะ รอยคานด้านข้างด้านหน้า ตรงๆแบบนี้เลย ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สวยๆกันไป ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านค่ะ รอยจุดรอยเม็ดอาร์ต รอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าซื้อไปสามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้นะคะ เรารับรองได้เลยว่าเลขเครื่องเลขตัวถังตรงค่ะ ลูกค้าซื้อไปโอนได้ 100% ค่ะ สวยๆกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้า Altis 1.6G ปี 2017 คันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจจะขอเข้ามาดูรถนะคะ มาทดลองขับสามารถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บุรีค่ะ รอยน็อตอยู่ครบนะคะ ตัวปั๊มโตโยต้าเห็นชัดเจนค่ะ รอยจุดรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมค่ะ แผ่นกันความร้อนไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะคะ สวยๆกันไปเลย ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้า Altis 1.6G คันนี้ค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาท กับระยะการใช้งานมาแล้วเพียง 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามมาพูดมาคุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-742-6035 หรือ add ID Line ตุ๊กก็ k.took23 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ